สวัสดีครับมาดาม วันนี้งานอะไรฮะ
เกิด สามีค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ ร้านนี้อร่อยแล้วฮะแน่ใจนะอร่อยนะฮะ
ร้านครัวขมิ้นหอม
ครัวขมิ้นหอมเหรอครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนี่นะฮะ เป็นอาหารข้าวแกงปักใต้เปิดแล้วจ้าโอเคครับ มาดามนำไปเลยฮะ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี ขอบคุณนะที่อุตส่าห์มา สวัสดีเบนเป็นไง
สวัสดีพี่
เหรอโอ้น่ากินเนี่ยน่าอะไรอ่ะเห็ดเหรอ
สวัสดีครับ อันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกชิ้นครับลูกชิ้นหมู
กินหมูกินหมู
โอเค มาแฟนมาเรียกวันเกิดนะ บอกร้านนี้อร่อย
อะไรนะครับ
บอกเขาบอกว่าร้านนี้อร่อย
ใช่ไหม
ฮะเลยให้ผมมาที่นี่ นี่อาหารบนโต๊ะนะครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าไงฮะสวัสดี ฮะ อันนี้อะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นปลากระพงราดพริกครับ
โอ้โหดู
ปลากระพงราดพริกครับ
นี่ฮะอย่างฉ่ำเลยครับแล้ว มีหลายอย่างนี่ฮะ
ครับอันนี้ก็เป็นย
โทษนะครับพ่อครัวชื่ออะไรฮะ
ำเล็บมือนางครับ
พ่อครัวชื่ออะไรฮะ
ครับชื่อตีครับ
ตีอ๋อ
เป็นเจ้าของร้านครับ
คุณตีนี่ยำเล็บมือนาง
ครับ
อันนี้อะไรฮะอันนี้
อันนี้ตับกระเทียมครับ
ว้าว โอเค
อันนี้เป็นไตปลาครับ
แกงไตปลานี่อาหารที่เป็นอาหารภาคใต้นะ
ที่ร้านก็จะเน้นอาหารปากใต้ด้วยเพราะเป็นคนใต้
เอาเหรอฮะโอเคครับโอเค
ใช่ครับเป็นคนใต้ด้วย
แล้วอันนี้นะ
อันนี้ลาบครับลาบหมู
ว้าว
ครับลาบหมู
ดูชิ้นตับโอ้โห
ครับ อันนี้เป็นโป๊กกิ้งครับ
จริง
อันนี้โป๊กกิ้งนะ
ตัวจริงว้าว
โป๊กกิ้งครับ
แล้วถัดไปอะฮะ
อันนี้เป็นหมูแดดเดียวครับเอ้าอันนี้หมูหวาน
หมูหวานโอเค
ใช่เป็นหมูสามชั้นหมูหวานครับ
อันนู้นเป็น
อันนี้เป็นคั่วไก่ใบยี่หร่าครับ
ไก่แบบยี่หร่าต่อไปก็เป็นอะไรฮะ
อันนั้นเป็นปลาทอดขมิ้น
ต่อไปแล้วนี่นะฮะ
แต่อันนี้เป็น signature ร้านนะครับปลาทอดขมิ้น
อ๋อนี่ signature ร้านใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นต้มขมิ้น
ในตู้เนี่ย ต้มขมิ้น
ครับอันนี้เป็น ไก่ต้มขมิ้นครับ
ไก่บ้านนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้
อันนี้กุนเชียง
ในตู้นี่ก็มีเล็กน้อย
อันนี้ก็เป็นเมนูที่ในร้านเน้นนะครับก็เป็นหมูทอดข้าวหมูทอดครับตามชื่อร้านเลย
แล้วเดี๋ยวนี่ น้องตีแล้วทำไมจัดแบบนี้ฮะเพราะว่าเป็นบุฟเฟ่ต์หรือไงฮะ
ไม่ใช่ครับผมทำ คือเป็นข้าวหมูทอดก็จริงแต่ว่าเราพยายามให้มีเมนูหลายอย่างครับก็เลยปกติที่ร้านเนี่ยจะเมนู
อ๋อ
30-40 อย่างครับ
แล้วเวลาสั่งเราสั่งไงฮะเนี่ย
ก็คือลูกค้า walk เข้ามาก็เข้ามาสั่ง
ครับ
ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นด้วยที่ร้านปกติ
โอเคโอเคโอเค
หนึ่งอย่าง29 บาท
ยาโอ้หนึ่งอย่างที่เก้าเอา
ใช่แล้วก็เพิ่มอย่างละ10 บาทลูกค้าจะทานกี่อย่างก็ได้
อ๋อ
ครับปกติถ้าทานสองอย่างก็ประมาณ39
โอเคเข้าใจแล้ว
บาท
39 บาทว้าว
ครับแต่สี่อย่างก็ได้เลยครับขึ้นไปอย่างละ10 บาทกับข้าวอย่างละ10
โอเคโอเคโอเคครับ
บาท
เอ็นมีดนตรีด้วยนะ
ใช่ครับมีดนตรีผมเล่นเองด้วย
เหรอ
ใช่ผมก็เป็นนักดนตรีด้วยใช่ครับเป็นพ่อครัวด้วย
พูดเป็นเล่นไป โอเคโอเคโอเคครับ อันนี้นะฮะครัว ขมิ้นหอมครับ ชิมมาแล้วรสชาตินี่โอเคเลยฮะอันนี้เป็น signature ใช่ไหมเหล่านี้เป็น signature นะครับ
ใช่ครับเป็น signature ของผมตามชื่อ ร้านเลยก็จะมีเป็นขมิ้นหอม
ขมิ้นหอม
ใช่ครับผมก็จะทำเป็นขมิ้นเป็นกระเทียมขมิ้นหอม ครับ ก็เป็น signature ร้านเวลาทานก็จะมันจะต่างกับ
มีกลิ่นขมิ้นหอมๆอยู่ด้วยอ๋อ
กระเทียมเจียว ใช่ก็จะมีกลิ่นขมิ้นด้วยเป็นสมุนไพรครับเพื่อสุขภาพด้วย
อร่อยไหมครับมาดามมาดามอร่อยไหม อะไรอร่อยอะไรอร่อย
เนี่ยปลาอะไรไม่รู้
เนี่ยเหรอ
ปลาสามรส
โอ้ปลาสามรสน้ำแดงว้าว
อร่อยมากค่ะ
อ่ะยกเลยยกเลย